อะระหังสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อนุสารติ สัตถาเทวมนุสสานังพุทโธสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
หวัดเพชรบุรี ขอสรุปภารกิจในรอบเดือนมิถุนายน
ศูนย์หรือว่าเป็น เขาเรียกอะไรเป็นศูนย์ข้อมูลเป็น Data Center ของเราเอง
ฐานว่ามีมาแต่โบราณนะคะ แล้วก็ในส่วนของการไหว้ของไทยนะคะ ก็สันนิษฐานในแดนไทย การไหว้เป็นกิริยาที่แสดงความเคารพแสดงการทักทายหรือแสดงความรู้สึกตามแต่โอกาสแล้วก็ของมารยาทไทยอย่างเป็นทางการ แล้วก็ กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้มีการจัดทีมแล้วก็ถูกไม่เป็นไร แต่ต้องมาจากความจริงใจนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้เราอยากให้ชมในเรื่องของคลิปวิดีโอว่าการไหว้สามระดับเนี่ยในแต่ละ
ซึ่งการไหว้แบบไทยนั้นแบ่งออกเป็น 3 ระดับครับ ตามระดับของบุคคล ระดับที่ 1 ไหว้พระ
ค่ะ สาธิตอีกครั้ง เริ่มค่ะ สาธิตอีกครั้ง เริ่มค่ะ ค่ะ สาธิตอีกครั้ง เริ่มค่ะ และเริ่มค่ะ สาธิตอีกครั้งนะคะ เริ่มค่ะ สาธิตพร้อมกันอีกครั้งนะคะ เริ่มค่ะ
ครับขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการครับ
เรียนท่านรองผู้ว่าราชการที่ 8 ที่ 78 มิลลิเมตร ตกจำนวน 15 วัน อุณหภูมิ